คุณฉัตรพระเอกไมกี้ปณิธาน ยิ่งเล่นยิ่งทำถึง ล่าสุดฉากนี้โชว์งานดราม่า เปิดโหมดหล่อสายเปย์ยื่นโฉนดคืนบ้านพร้อมบอกความในใจกับลูกพี่ไทยนางเอกญดา นริลญา และทำแมนขอเป็นฝ่ายไปจากชีวิตไทยทันที งานนี้ไทยถึงกับรู้ความรู้สึกตัวเอง จนตะโกนคำสำคัญออกไป ไมกี้ญดาต้องไต่ระดับเล่นหลายอารมณ์แต่ความหวานชนะเลิศห้ามพลาดขวัญฤทัยค่ะ
คือจริงๆอ่ะเป็นซีนที่มาสารภาพกับเขาเลยแทบจะสารภาพรักเลยแต่ว่าไม่ได้พูดคำว่ารัก
คุณบอกว่าคุณจะไม่สั่งปินโตคุณจะไปแล้ว
เพราะว่าฉัตรเกล้าแบบขวัญฤทัยเขาพูดแบบนี้กับฉัตรเกล้ามันทั้งเรื่องเลยว่าแบบเอ้ยคุณมายุ่งกับชีวิตฉันออกไปจากชีวิตฉันได้แล้วอะไรเงี้ยทำให้แม่ลูกเขาครอบครัวเขาพังอีกมันรู้สึกว่าหรือว่ามันคงจะเป็นเวลาของเราที่ต้องเดินจากไป
ใช่ใช่ ก็ฉากนี้นะคะเป็นฉากที่สำคัญมากๆเลยที่ผ่านมาคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าตัวขวัญฤทัยเนี่ยเขาคิดยังไงกับตัวละครฉัตรเกล้าแล้วความรักของเราสองคนน่ะมันจะลงเอยยังไงเนอะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อก็ต้องรอลุ้นนะคะแล้วก็รอติดตามกันว่าในอุปสรรคที่ขวางกั้นความรักของเราทั้งสองคนมันยังมีอีกหลายอุปสรรคมากๆต้องเป็นกำลังใจให้กับตัวละครฉัตรเกล้าแล้วก็ขวัญฤทัยนะคะว่าเขาจะได้ลงเอยกันไหมค่ะ